ใครนอนไม่หลับหลับไม่ลึกต้องฟังคลิปนี้ห้ากรดอะมิโนที่สำคัญที่ช่วยคุณหลับง่ายหลับลึกตื่นขึ้นมาและสดชื่น หนึ่ง ทริปโทเฟน กระตุ้นการสร้างเซโรโทนินและเมลาโทนินสั่งให้เรานอน สอง ไกลซีน ช่วยลดอุณหภูมิของร่างกายกระตุ้นการสร้างเซโรโทนินหลับลึกกว่าเดิม สาม กลูตามีน กระตุ้นการผลิตกาบาช่วยผ่อนคลายมากขึ้น สี่ ออร์นิทีน ฟื้นตัวจากการเหนื่อยล้าช่วยให้หลับง่ายขึ้น ห้า อาร์จินีน กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และส่งเสริมการทำงานของกาบาซึ่งทำหน้าที่เป็นสารสื่อประสาทในสมองซึ่งกรดอะมิโนเหล่านี้สามารถพบได้ในอาหารจำพวกเนื้อนม ไก่ ไข่ ปลาแซลมอน และถั่วต่างๆ แต่สำหรับคนไม่มีเวลาและชอบความสะดวกแบบฝน วันนี้มันง่ายมาก เพราะแค่หนึ่งแคปซูลของโบเตอร์พีโปรตีนก็ได้กรดอะมิโนครบ สิบแปด ชนิด โบเตอร์พีโปรตีน โปรตีนที่สกัดจากพืช พร้อมส่งเสริมการนอนหลับฟื้นฟูร่างกาย อยากนอนหลับดีแบบธรรมชาติ ตื่นมาแล้วสดชื่น ทักหาฝนหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ